เชื่อไหมว่าหลอดไฟฆ่าไวรัสได้ ตัวนี้นะครับเป็นของ Philips ผมไปซื้อมาจาก Lazada หน้าตาทุกคนอาจจะงงคิดว่ามันคือเครื่องฟอกอากาศ แต่ไม่ใช่ มันคือ UVC Disinfection Desk Lamp เดี๋ยวมาดูภาพรวมนะครับ ก็ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ น้ำหนักก็ประมาณไม่ถึง 1 กิโลนะครับ แล้วก็ตัวสเปคก็ใช้กับไฟบ้านเราได้สบายๆนะฮะ อายุของหลอดก็คือ 9,000 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเลยดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็จะมีโบรชัวร์นะครับ ก็จะบอกว่า UVC Disinfection Desk Lamp Philips โคมไฟแสง UVC สำหรับยับยั้งเชื้อโรคแบบตั้งโต๊ะ ปลอดภัยใช้ง่าย คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็เป็น instruction ง่ายๆ ด้วยความที่มันใช้ง่ายไง ก็เลยมีหน้าเดียวเท่านี้แหละฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันว่า เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ต้องมีขาหนีบนะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรละ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อันแค่นี้เอง นี่แหละจ้า ลักษณะวัสดุนะครับก็จะเป็นพลาสติกเนาะ แต่ว่าดูดีเลยแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวข้างในก็จะเป็นหลอดแท่ง UVC ที่กำเนิดแสง UVC นะฮะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีปุ่มกดปุ่ม power ปุ่มตั้งเวลานะฮะ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็เขาก็มีให้เราเลือกเลยการตั้งเวลาตั้งแต่ 15 นาที 30 แล้วก็ 45 ตามขนาดของห้อง อันนี้ง่ายยกไปไหนก็ได้เสียบปลั๊กปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับ ง่ายๆแบบนี้เองเบามาก ปลั๊กก็ให้มาก็ดีนะครับ ความยาวก็ ยาวเลยทีเดียว นี่น่าจะอยู่ประมาณสัก2 เมตร 3 เมตรนี่แหละ เสียบปลั๊กไปเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกมันก็จะไม่ทำงาน <laughs> เพราะว่าผมยังขยับไปขยับมาอยู่ แต่คำเตือนนะครับ มันอันตรายจริงๆ เวลาเราใช้งานเนี่ยอย่าอยู่ในพื้นที่ ใช้เสร็จกด set up เรียบร้อยแล้วก็เราก็ออกไปทำภารกิจนอกบ้านปล่อยให้มันทำงานไปดีกว่า จริงๆแล้วแสง UV มันมี 3 ประเภท A B แล้วก็ C เจ้า UVC เป็นรังสีที่นำมาประยุกต์ทำประโยชน์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคฆ่าไวรัสได้ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสเชื้อรา หรือสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของโรคมือเท้าปาก หรือโรคติดเชื้อ หรือแม้กระทั่งโคโรนาไวรัสนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า UVC เนี่ยเมื่อก่อนใช้ในการฆ่าโรคซาร์เนาะ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆวัณโรคและโรคอื่นๆอีกมากมาย ที่อยู่บนพื้นผิวในอากาศนะฮะ หากโรคต่างๆได้รับปริมาณแสง UVC ในระยะเวลาที่เพียงพอ แสง UV จะทะลุเข้าไปใน DNA ของเชื้อโรคทำให้เชื้อโรคพวกนี้ไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อได้และก็ตายในที่สุด ข้อควรระวัง รังสี UVC นี่แหละ แม้จะมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อโรคแต่ก็มีโทษใหญ่หลวงทำอันตรายแก่ดวงตาและผิวหนังเราได้ เพราะเมื่อรังสี UVC ตกกระทบสัมผัสกับดวงตาและผิวหนังโดยตรง อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในการมองเห็น หรือผิวหนังไหม้ได้เช่นเดียวกัน ออกแบบเนี่ยก็เบาง่ายยกสะดวกนะครับ ที่สำคัญนะครับมีการตั้งเวลาได้ทั้ง 15 30 45 ขึ้นอยู่กับการใช้งานหลักง่ายๆคือว่า 15 นี่อาจจะเป็นห้องครัวหรือห้องน้ำ30 อาจจะเป็นห้องนอน 45 จะเป็นห้องรับแขก ยิ่งพื้นที่เยอะๆ ก็ควรจะต้องใช้เวลามากขึ้นนะครับมีฟีเจอร์นี้น่าสนใจโต้ตอบด้วยเสียงเพื่อบอกเราด้วยว่าขั้นตอนการใช้งานเป็นยังไง
UVC light produced by this device may do harm to humans and animals. Safe operation is the user's responsibility. Prior to operation, please read the manual carefully. To confirm, please hold power button for 3 seconds to unlock the device.
จุดเริ่มต้นคือเขาสั่งมาบอกว่า เอ้ย ถ้าจะเริ่มใช้นะ ให้ปลดล็อกเครื่อง โดยการกดที่ปุ่ม power ค้างไว้ 3 วิ
Please press timer button to select duration.
แล้วก็เราก็เลือก timer ว่าเราจะเอากี่วิ อย่างนี้ default ก็คือ 30 นาทีนะฮะ
Power button to start. Disinfection routine is about to start.
เนี่ยก็ จะสตาร์ทแล้ว
To avoid ultraviolet exposure, please leave the room and close the door.
เห็นไหมมันสั่งผมแล้วบอกว่าให้ไปอยู่ข้างนอก เพื่อมันจะได้ทำงานนะครับ แต่ถ้าผมยังนั่งอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำงาน มีเซ็นเซอร์แบบไมโครเวฟตรวจจับการเคลื่อนไหวของบุคคล สัตว์เลี้ยง และวัตถุ นั่นหมายความว่าถ้าเราเสียบเครื่องนี้ไว้ใช้งานไปเนี่ย ถ้ามันมีใครเดินเข้ามาลูกเราเดินเข้ามาหรือหมาแมวเดินเข้ามาปุ๊บมันจะดับทันที Safety Factor อันนี้น่าสนใจนะครับ เปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อย set up เรียบร้อยก็ออกจากห้องแล้วก็ปิดประตู พอมันทำงานเสร็จครบรอบมันก็จะดับเองนะก็เราก็รู้ฟังก์ชันการทำงานไปเรียบร้อยแล้ว ผมจัดมานะครับตัวนี้เนี่ย 2,490 บาท ถามว่าแพงไหมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดูแล้ว ทำไม ราคา มันสูงไปหน่อยไหม เอางี้ดีกว่าเรามาคำนวณจากสเปคมันเลย เจ้าตัวเนี้ย Philips เนี่ย บอกว่า Lamp Life ก็คืออายุของหลอดก็คือ 9,000 ชั่วโมง เราลองมาดูเรื่องของการคุ้มค่าความคุ้มค่ากับการคุ้มทุน 2,490 เอาอย่างบ้านผมเนี่ย มีห้องน้ำห้องนอนห้องรับแขก เฉลี่ยใช้ทุกวันอะ วันละสักประมาณ 90 นาทีนะครับเครื่องนี้ใช้ 90 นาทีย้ายเป็นจุดๆปีหนึ่งนะครับ90คูณ365 ก็ประมาณ 32,000 33,000 นาที หรือถ้าเป็นชั่วโมงก็คือประมาณ 550 ชั่วโมงโดยประมาณ เครื่องนี้อายุ 9,000 ชั่วโมง ปีหนึ่งใช้ประมาณ 550 อายุมันก็คือ 10 กว่าปีนะ แต่เอาเป็นว่านี่แบบใช้แบบ น้อยที่สุด แต่ถ้าบอกว่าใช้มากกว่านี้มีหลายจุดอยากใช้และอยากใช้ทุกวันผมว่าสบายๆ 8-10 ปีอยู่ได้แน่นอน ถ้าคิดว่า 8-10 ปีเอาเลขง่ายๆกลมๆ 10 ปีราคา 2,490 ราคาต่อปีก็คือ 249 บาท วันหนึ่งไม่ถึงบาทเลยนะ ถ้ารวมค่าไฟเอาให้บาทนึงเลยเอาเพราะกินไฟจิ๊ดเดียวเอง ถามว่าคุ้มไหมลองตัดสินใจดูยุคนี้โคโรนาอยู่ใกล้ตัวเราละ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเราเองใครจะดูแลเรา ใช้ตัวนี้ดีกว่า และตัวนี้ต่างกับตัวอื่นยังไงจริงๆในตลาดมีเยอะแต่ตัวนี้ต่างเพราะว่า Philips รับประกัน 1 ปีความมั่นใจมันอยู่ที่โลโก้นี่แหละ Philips ก็ทำเรื่องหลอดไฟมาโดยตลอดการจะลงทุนซื้ออะไรทั้งทีมันต้องเอาความมั่นใจด้วยผมว่าปลอดภัยอ่ะแน่นอนเพราะแบรนด์นี้ไว้ใจได้ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยก็อย่างผมเองซื้อที่ Philips Official Store นะครับก็ใน Lazada เห็นว่า Shopee ก็มีนะ JD ก็มีด้วยส่วนถ้าเกิดว่าจะไปตาม Modern Trade เดี๋ยวดูตามท้ายรายการแล้วกันว่าที่ไหนมีขายบ้างนะ เอาเป็นว่าวันนี้ Unbox แบบง่ายๆแต่อิงกระแส โคโรนาไวรัสกลับมาอีกแล้วและก็ไม่รู้มันจะอยู่กับเรานานแค่ไหน เราพร้อมไว้ก่อนดีกว่า มีติดบ้านไว้สบายใจกว่า